สวัสดีครับช่างแล็กนะครับ ตอนนี้เวลาประมาณเกือบจะตีหนึ่งนะครับ เจออาการนี้เข้าไปจบเหตุเลยนะครับวันนี้อาการที่ว่าก็คือ CPU ช็อตนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันช็อตได้ยังไง ก่อนอื่น เครื่องนี้นะครับบอร์ดตัวนี้เป็นของ เครื่องไฮบริดนะครับ24 โวลต์ 3,000 วัตต์ของยี่ห้อหนึ่งนะครับเอาเป็นว่าไม่บอกยี่ห้อกันแล้วกัน เพื่อนช่างส่งมาให้ซ่อมนะครับพอดีว่าบอกว่าซ่อมไม่ผ่านนะครับ พอส่งมานะครับ เพื่อนช่างบอกว่าเบื้องต้นได้แก้ไขไปหลายจุดแล้วแต่ก็ยังไม่ผ่าน อาการก็คือว่าเปิดเครื่องไม่ติดเลยนะครับผมไล่เช็คระบบไฟละ เบื้องต้นผมก็ไล่เปลี่ยนอุปกรณ์ไปบ้างแล้วแหละ นี่ครับพวกซีเนอร์นะครับพวกระบบไฟ ไล่ไฟ 5 โวลต์นะครับตอนแรกซีเนอร์ช็อตอยู่ไล่เปลี่ยนระบบไฟจนระบบไฟมาถึงจุดนี้ ตรงเนี้ยปกติมันจะเป็น SMD 7805 นะครับลูกค้า เพื่อนช่างนะครับใส่ตัวนี้มาซึ่งมันก็ได้เหมือนกันนะครับไฟออก 5 โวลต์ได้เหมือนกัน โอเคทีนี้ว่า ปรากฏว่าเมื่อมีไฟ Input ตรงนี้ละไฟ Output ปกติน่าจะออกราวๆ 5 โวลต์ แต่ดันเหลือแค่ 2 โวลต์กว่าๆนะครับเริ่มคุ้นแล้วใช่ไหมปกติไฟ 5 โวลต์จะเลี้ยง CPU นะครับตรงนี้ drop เหลือประมาณ 2 โวลต์กว่าๆอาการนี้ ก็ใครที่ดูคลิปผมก็น่าจะพอเดาออกแล้วแหละว่าอะไรนะครับซึ่งมันก็คือไฟเลี้ยง CPU ถ้าไฟตรงนี้ตกก็แสดงว่า CPU อาจจะมีปัญหาแล้วทีนี้เรามาดูกัน เราจะรู้ได้ยังไงว่า CPU ช็อตจริงไหมนี่นะครับ วิชามารครับ อ้าวกล้องไม่โฟกัสซะแล้ว ง่วงนอนละมั้ง อึ๊บ นี่ครับวิชามารนะครับ เราสงสัยเราก็เอาน้ำยาประสานนะครับที่ใช้บัตรกีนะครับมาป้ายเลย ป้ายไว้ตรงหัว CPU นะครับตัวที่เราสงสัย วิธีนี้ผมใช้บ่อยแล้ว ง่ายๆแต่ได้ผลจริงนะครับใครเอาไปลองใช้ก็ได้วิธีนี้เนาะผมก็ใช้มาหลาย เครื่องละลักษณะนี้ได้ผลจริงนะครับง่ายด้วย เดี๋ยวเรามาดูกัน ผมจะป้อนไฟเข้าเครื่องนะครับเรามาดูกันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับโอเค ไหนๆมันก็ช็อตแล้วแหละคงไม่ช็อตไปมากไป กว่านี้ละโอเคเดี๋ยว โฟกัสก่อนเอาให้เห็นชัดๆไปเลย นี่ เดี๋ยวผมขออนุญาตตั้งกล้องก่อนโอเค น่าจะได้ละโอเคเดี๋ยวผมจะ ออนไฟเข้าเครื่องนะครับเรามาดูกัน ปึ๊บไปแล้ว ละลายแล้ว ละลายแล้วเห็นไหม นี่ กลายเป็นน้ำเลย นี่ครับ เรียบร้อยนะครับ เครื่องนี้ จบเหตุนะครับ ถ้า CPU ช็อตแบบนี้ก็จบข่าวครับ เครื่องนี้ ก็ทำอะไรไม่ได้นะครับ จนกว่าเราจะมี CPU มาเปลี่ยน ซึ่งมันก็ หาซื้อทั่วไปไม่ได้นะครับ มันเป็น controller ที่ลงซอฟต์แวร์มาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นหาซื้อทั่วไปไม่ได้นะครับ ต้องนำเข้าจากผู้ผลิตอย่างเดียว ไม่งั้นก็ตามแกะเอาที่บอร์ดเก่านะครับ ที่มันเสียอาการอื่นนะครับ CPU อาจจะยังใช้ได้อยู่ แล้วก็รื้อเอา CPU นะครับมาเปลี่ยนเนาะ ส่วนเครื่องนี้นะครับ ตอนนี้ก็คงจะ เอาไว้ก่อนนะครับ เพราะว่ายังไม่มี CPU มาเปลี่ยนนะครับ คงจะ ยาวเลยแหละเครื่องนี้เนาะ ถ้าเสียอาการประมาณนี้ โอเคนะครับ ฝากไว้นะครับสำหรับใครที่ซ่อม Inverter นะครับ สงสัยซ่อมระบบไฟผ่านแล้วทำไมเปิดเครื่องไม่ติด เช็คไฟ 5 โวลต์นะครับว่ามีไหมนะครับ ถ้าไฟไม่ถึง 5 โวลต์CPU อาจจะมีปัญหาอยู่ ลองเช็ค CPU นะครับ โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ